เฮ้ย วันว่างๆไปดูคลิป ไปดูสิว่าช่องเราเป็นไงบ้าง ฮะ ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยว จริงปะเนี่ย ผู้ติดตามหนึ่งคน yes ผู้ติดตามหนึ่งคน โอ้ ว้าว ไม่อยากเชื่อ โอ้ ผู้ติดตามหนึ่งคน อ้าย ก็ โอ้ย ไม่รู้จะพูดไงดี ก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามคนนี้ด้วยนะครับ ที่ติดตามผม ผู้ติดตามคนแรกของผม ผมดีใจมากๆเลยครับ ก็เมื่อคนติดตามหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะหาคอนเทนต์อะไรสนุกๆให้นะครับ <laughs> ให้ทุกคนเลยครับ พูดอะไรไม่ถูกนะ พูดไปก็ โอ้ย เรียงคำพูดไม่ถูก ผู้ติดตามหนึ่งคน โอ้ ผมดีใจสุดๆไปเลยทุกคน ก็ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคนที่ติดตามผมคนนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะทำให้มันดีกว่านี้ ไปพัฒนาตัวเองขึ้นไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ